สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Total Shop นะคะ สาขาฟิวเจอร์รังสิตแล้วอยู่กับคุณหล่งลีด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับหล่งลีนะครับโอ้ย
อันนี้ก็คือผู้ชนะ ไอดอลไฟต์ ที่ได้บัตรกำนัลสองหมื่น
ใช่
บาทจากเรา
ในวันที่มาช็อปนะครับขาก็ยังไม่หายดีนะครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนต่อยเอ่อยกสุดท้ายครับก็เหมือนที่พี่โจ๊กเกอร์เขาเร่งเจาะยางผมแล้วผมก็ยกบังยกบังก็หน้าแข้งก็แบบบวมปูดเลยแบบโดนหนักครับแต่ว่าได้บัตรกำนัลโททอลมาเยียวยาใจ
เอา นี่ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในกัน
โอเคครับผม
ไปค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนสินค้าใหม่ของเรานะคะ เป็นพวก X Series สนใจไหมคะ เครื่องครัวแนวใหม่
อันนี้แหละครับใช่ครับเพราะว่าด้วยหลงใช้ที่ทั้งบ้านแล้วก็คอนโดด้วย
อืม
อันนี้น่าจะตอบโจทย์ทั้งบ้านทั้งคอนโดเลย
ใช่ เพราะเป็นแบตเตอรี่ด้วยค่ะคุณหล่งลี เคลื่อนย้ายได้สะดวก ใช้กับพวกเครื่องมือช่างได้ด้วย แล้ววันนี้ค่ะ เรามี welcome drink ให้คุณหล่งลีด้วยค่ะ
ฮะ
นี
อ๋อ
่ welcome drink ค่ะ ค่ะ welcome drink นี
ขอบคุณคร่ ับ
ก่อนที่คุณหลงลีจะมาที่ Total Shop เรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำสับปะรดปั่นด้วยเจ้าเครื่อง X Series ตัวนี้ค่ะ ใช้งานง่ายแค่ นี่ค่ะบิด อันนี้เป็นแบรนด์แรกในโลกนะคะ ที่เครื่องครัว X กับเครื่องมือช่างค่ะ นี่ใช้แบตก้อนเดียวนะคะทำที่ไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำน้ำสับปะรดปั่นค่ะ เอาเจ้าเนื้อสับปะรดออกไปก่อนนะคะ ใช้ตัว hand blender ตัวนี้ค่ะ ตามเข้าไปตัวนี้มีถึงห้าระดับนะคะ นี่เราจะใช้ระดับห้าเลย กดปุ่มเริ่มทำงานได้ค่ะ นี่
A few moments later.
เสร็จแล้วค่ะ น้ำสับปะรดปั่นนี่พร้อมเสิร์ฟให้คุณหลงลีแล้วค่ะ
ขอบคุณคร
ลองชิมัดูค่ะ
บ
นี่ปั่นจากตัว X Series ของเราเลยนะคะ Hand Blender เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อืม
นี่เราใช้ด้วยตัว Hand Blender ตัวนี้ค่ะ คือง่ายๆค่ะ เจาะแล้วก็
เจาะแล้วก็จิ้มแล้วก็พูด่
ใช รวดเร็วมาก texture เป็นไงบ้างคะ ใช้ได้ไหมคะ
ละเอียดครับเนื้อละเอียดมาก
ละเอียดมาก อยู่คอนโดคุณหลงลีก็ทำได้สบายเลยค่ะ
เอาอีกแล้ว เนี่ยพี่เริ่มแนะนำเกินงบแล้วนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ฮะอืม
ถ้าแบตก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นเองค่ะ แบตก็ใช้ worldwide ได้ด้วย
ซื้อแบตหนึ่งเครื่อง
ใช่
ใช้ได้กับหลายเครื่องมือเลยอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง รวมถึงสว่านด้วยค่ะ นี่ สว่านก็จะเป็นแบตตัวเดียวกัน
อ้าวก็ใช้แบตอันนี้ได้
ใช่ใช่ค่ะ เห็นไหม บอกแล้ว
โอ้
ทาง TOTAL เรา
ควบคุมนะ
ถูกถูกต้องค่ะ ปกติทางคุณหลงลีมีเครื่องมือช่างอะไรติดบ้านหรือติดคอนโดไว้ไหม
ส่วนใหญ่อะครับหลงก็ใช้แบบเล็กๆน้อยๆพวกแบบไขควงพวกแบบอ่าน็อตประแจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไว้ขันเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่ฮะ
วันนี้ก็พอดีเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ที่ได้บัตรกำนัลสองหมื่นบาท
ใช่ อยากได้พวกสว่านเจาะอะไรอย่างเงี้ยที่นี่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
อืม ใช่ น่าจะได้ไปหลายอย่างเพราะว่าที่นี่ก็มี หลากหลายเลยเนาะ
ได้ฮะ
เดี๋ยวเราให้ทางพนักงาน พี ซี เราพาเยี่ยมชมแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับ
ตัวนี้เป็นสว่านนะคะเอ่อสามระบบเนาะก็คือเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะกระแทกก็คือเจาะเจาะปูนได้ด้วยนะคะเผื่อแบบอยากแขวนของเอออยากอะไรเองอย่างนี้โททอลของเราเนี่ยมีเอ่อพวกสว่านเนี่ยเยอะมากๆนะคะเป็นหลายรุ่นเลยในตอนนี้นะคะแบตเขาเนี่ยเอ่อเป็นซ็อกเก็ตเดียวกันเขาจะใส่กับตัวอื่นๆได้ด้วยเผื่อแบบว่าหลงลีอยากได้อุปกรณ์อย่างอื่นอยากได้ตัวอื่นๆก็จะได้มาดูที่ร้านได้ด้วยค่ะ
อืม อ่า ผมจะเน้นใช้ในคอนโดมากกว่าที่แนะนำตัวไหน
งั้นดูตัวที่เป็นแบบว่า combo set ก็คือจับคู่อะไรอย่างนี้เพื่อจะได้แบบว่าครบครบชุดครบเซตไปเลยดีกว่า
ได้ ดีดีกว่าครับดีกว่า
ตัวนี้จะเป็นดูดฝุ่นของ TOTAL ค่ะ เขาใช้แบต ยี่สิบ โวลต์เหมือนกัน แต่ในเซตเนี้ยความคุ้มของเขาก็คือเขาจะได้เป่าลมไปด้วย
อ่าฮะ
เป็นเซตคู่กันไปเลย ใช่เผื่อแบบว่าเอาไปเป่าอะไรได้ด้วย
อืม ได้เลยฮะ
ตัวนี้ก็เป็นดูดฝุ่นของ TOTAL ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ค่ะ
ผมเข้าใจว่า TOTAL เนี่ยจะมีแค่แบบเครื่องมือช่างอย่างเดียวผมก็คิดว่าเอ๊ะเราจะมาซื้ออะไรได้บ้างพอเข้ามาในร้านแบบ
อ๋อ
โห
เราก็จะมีตั้งแต่แบบพวกเครื่องปั่นเนาะเครื่องบดคือทำได้
ครับผม อ่ะอันนี้อันนี้ได้กินไปแล้วอร่อยอ่ะทำทำอร่อย
อ่าใช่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  จากจากที่ทำวันนี้ไปแล้วนะคะ
ครับผม ปั่นบนเวทีไงต้องมี
บดนอกจากผลไม้ก็สามารถเป็นพวกเนื้อสัตว์ได้ด้วย
โอเค
ใช่ค่ะ
ลงแอบเห็นอันนั้นด้วยเครื่องโกนหนวด
เครื่องโกนหนวดของเราจะเป็นแบรนด์ Decakila ค่ะ Decakila เขาจะเป็นแบรนด์สเปนเนาะก็จะมีพวกแปรงฟันเอยแปรงสีฟัน
อ๋ออันนี้หลงใช้อยู่อันนี้อันนี้นี่นี่ใช้เราใช้อันนี้เราใช้อันนี้
อ๋อโอ้ยใช้ดีไหมคะ
ดีครับดีเพราะว่ากำจัดเศษอาหารอะไรโอเค
โอเค
เลยเลยลงใช้ลงใช้
เครื่องโกนหนวดของเรามีแบบหลายแบบเนาะจะเป็นหัวฟอยล์นะคะแล้วก็จะมีสามหัวแบบนี้ข้อดีของเขาเลยคือเขาบอกปริมาณแบตเนาะใช้เราเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนหัวได้ด้วยอ่าเอามาไว้กันจรข้างๆได้ด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็มีพวกกาต้มน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะกาต้มน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ๋อเพราะว่ามันต้องได้ใช้ช่วงสิ้นเดือนฮะ
อ่าต้องได้ชะอ๋อ โอเค
ผมผมผมต้มบะหมี่กึ่งค่อนข้างบ่อยครับ
อ๋อโอเคค่ะนี่
ผมว่าจำเป็นมากๆเลยเพราะปกติผมเอาบะหมี่กึ่งใส่ถ้วยได้ไหมก็เอาเข้าไมโครเวฟ
อาจจะเป็นใช่ไหม โอ้
ไม่ค่อยเน้นพวกวัสดุเท่าไหร่หลงชอบแบบว่าร้อนไวแบบปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
อ่ะ อุ๊ย โอเค โอเค อัน อันที่จริง Decakila เขาร้อนเร็วมากนะคะ ร้อนเร็วมาก ด
ใช่ผมผีมเห็นตามเอ่อพวกโรงแรมหรือว่าอะไรเงี้ยใช้เยอะมากเลยนะแบบเนี้ย
ดี นี่
อุ้ยควรมี
มีทั้งมีทั้ง TOTAL ทั้ง Decakila
เฮ้ย แม่เอาไปที่ห้องเราไหม น่ารักอ่ะ ห้องห้องดูไม่เหงาอ่ะ เฮ้ยทำไมรู้สึกชอบอ่ะเนี่ย เฮ้ยดีอ่ะแม่เอาไหม เฮ้ย
Robot เรามีทั้งแบบเอ่อเสียบชาร์จธรรมดาแล้วนี้เอ่อเขากลับบ้านเองอัจฉริยะว่างั้นเถอะ
ฮะ
ใช่ค่ะ เสียบตัวนี้ไว้เลย เดี๋ยวพอแบตใกล้หมดอ่ะเขาจะวิ่งกลับไปชาร์จเอง ไม่ต้องทำอะไรเขาเลย
กลับบ้านเองด้วย
ใช่ค่ะ อัจฉริยะเนาะ
น่ารักจัง
น่ารักมากจริงๆ
น่ารักจัง
เคยลองเคยลองใช้ในร้านแล้วเขากลับเข้าไปชาร์จ
ทำไมน่ารักจัง
พอเขารู้ว่าแบตเขาจะหมดแล้วเขาก็ไปเลย
ถ้าพวกค่ายมวยอย่างเงี้ยที่อยากแนะนำอุปกรณ์แบบไหนเพราะว่าอ่าหลงต่อยมาใช่ไหมหลงก็ได้ได้มาแล้วอยากเป็นผู้ให้เหมือนเฮียบ้างก็คือหลงก็จะแบ่งส่วนหนึ่งที่เอาไว้ให้ค่ายมวยที่เขาแบบว่าขาดแคลนหรือว่าอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยในการซ่อมค่ายอย่างงี้บ้างครับ
โอเค Kanto ของเรามีหลากหลาย มีตั้งแต่สว่านมีบล็อก สว่านโรตารี่ค่ะเอ่อแล้วก็นี่
อืม
ตัดแต่งกิ่งของ Kanto ก็มีค่ะรวมไปถึงเอ่อเวลาละล้างอัดฉีด
ครับ
พวกนี้ล้างรถได้นะ
อ่า
ล้างรถล้างพื้นได้ค่ะ โดยใช้แบตเตอรี่นี่แหละ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ค่ะ มีพัดลม มีอยู่สี่รุ่นพัดลมตอนนี้ค่ะ
อ่า
มีตัวเล็กตัวกลาง แล้วก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ยคือดีสุด คือเปิดได้กระจายแผ่กระจายแล้วเขาปรับความแรงได้สายได้ด้วยค่ะ แล้วก็
อ่าฮะอ่า
ข้อดีคือตั้งได้ด้วยว่าเราจะเปิดกี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงเราตั้งด้วย ค่ายมวยเขาน่าจะได้ใช้ ก็จะมีพวกเซตสว่านที่พาไปดู
ครับผม อ๋อพวกค้อนที่พี่บอก
อ่าใช่เดี๋ยวพาดูค้อนฝั่งนู้นค่ะ
ลองดูพวกค้อน
TOTAL ของเรานอกจากแบบพวกเครื่องมือช่างหรืออะไรเงี้ยเรามีอ c เซสซอรี่แบบพวกแบบเนี่ยใช้แปรงทาสีอะไรอย่างเงี้ยมีมีหมดเลยค่ะ
อ๋อ สีสวยมาก
<laughs> แต่ส่วนมากเอ่อหลักๆเลยก็คือถ้าได้ใช้จริงๆก็จะเป็นพวกค้อนหงอนเนาะเพราะว่าเขาสามารถตอกตะปูแล้วก็ใช้งานได้เลย
อืม
ง่าย
ผมชอบชอบความด้ามจับมากอะ
ๆใช่ค่ะด้ามจับดีไซน์สวย
ดีไซน์สวยมาก
โททอลแล้วก็ Decakila นี่จะรับประกันหนึ่งปีนะคะเป็นการซ่อมฟรีถ้าไม่มีการเปลี่ยนอะไรเราฟรีค่าแรงช่างค่ะ
ครับผม
มีปัญหาก็ส่งที่นี่ได้เลยค่ะ
เรียบร้อยครับ <coughs> เข้าเนื้อไปอีกสองร้อยนิดๆไม่เป็นไรฮะ ด้วยความที่อยากได้
ถือว่าได้เยอะมากๆนะคะในมูลค่าทั้งหมด สองร้อย บาทได้ทั้ง
ครับผม
โททอลได้ทั้ง Decakila X Series ไปด้วย
ใช่
ได้ครบหมดช็อปมันเลยค่ะ
ช็อปมันมากแต่ว่าความเซอร์ไพรส์ของหลงอ่ะหลงไม่เคยเข้าร้านที่เป็นเครื่องมือช่างมาก่อนหลงก็คิดว่าแบบเออเราไป TOTAL เราได้บัตรกำนัลมาสองหมื่นเนาะเราจะไปใช้อะไรบ้างนะก็ในใจก็จะคิดแบบว่าอ่ะอยากซื้ออุปกรณ์ให้ ค่ายมวยที่แบบเขาขาดแคลนอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ส่วนของเราเราก็ใช้ได้ทั้งบ้านทั้งคอนโดแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรบ้างแต่พอมาถึงอะมันแบบว่ามีทั้งเครื่องมือช่างมีทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งบ้านทั้งคอนโดได้เลยทั้งเครื่องปั่นนู่นเครื่องโกนหนวดกาต้มน้ำแบบว่ามันเยอะกว่าที่เราคิดมากเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ใหม่มาก
ใช่ ใช่ ครั้งแรกคุณหลงเรียจะมองว่าเอ้ยเครื่องมือช่างเรามีอะไรบ้าง
ใช่ฮะ
คิดว่าน่าจะได้ไม่ครบแน่นอนนี่คือเกินมาสอง
เกินด้วย
เกินมาด้วยสองร้อยบาท นี่ผลประกอบการจากบัตรกำนัลนะคะ ที่คุณหลงลีได้ไปไงก็ฝาก TOTAL Shop ด้วยนะคะ อันนี้คือสาขาฟิวเจัอร์รังสิตค่ะ
คร บ
จริงๆตอนนี้เรามีถึง สามสิบ สาขาแล้วนะคะ
สามสิบ
ใช่แล้วเราก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆเลย
ครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ สามารถไปช็อปที่ TOTAL Shop ได้ทุกสาขาเลยค่ะ
ครับผมหลงก็อยากจะขอบคุณ TOTAL ด้วยนะครับที่ support หลงมาสองไฟต์แล้วทั้งซีซั่นสี่และซีซั่นห้านะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณคุณหลงลีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝาก TOTAL Shop ด้วยค่ะ